สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ นะครับผมและสำหรับคลิปของเราในวันนี้เราก็จะมาทำการสรุปมังงะ แบล็คโคลเวอร์ ในตอนล่าสุดกันนะครับก็คือตอนที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นตอนที่โคตรพีคนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยตัวตนคนทรยศในอาณาจักรโคลเวอร์ออกมานะครับแล้วก็เป็นตัว last boss ของเรื่องด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า แบล็คโคลเวอร์ ในตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมโดย แบล็คโคลเวอร์ ในตอนนี้ก็จะเปิดต่อมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่พวกแอสตาแล้วก็อัศวินเวทมนต์เนี่ยกำจัดเหล่าปีศาจแล้วก็ราชาปีศาจลูซิเฟโรลงได้แล้วนะครับในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็กลับมาที่อาณาจักรสเปซนะครับซึ่งเป็นสถานที่ต่อสู้นะครับผมก็ได้ทำการฟื้นฟูสถานที่อะไรแบบนี้เนาะก็มาพักรักษาตัวกันนะครับผมและในตอนนี้นักเนี่ยครับก็ได้บอกกับยูโน่นะครับว่าตอนนี้ยูโน่เนี่ยมีหนึ่งคนนะครับที่ต้องการจะพบยูโน่มากๆนะครับและเมื่อยูโน่เนี่ยมาพบคนที่ต้องการจะพบยูโน่มากๆนะครับผมและคนคนนั้นเนี่ยก็คือแม่ของยูโน่นั่นเองนะครับผมโดยเธอเนี่ยมีชื่อว่าเซียกินเบเลออนนะครับซึ่งเป็นราชินีของอาณาจักรสเปซคนปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นแม่แท้ๆของยูโน่ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อยูโน่เนี่ยได้มาเจอแม่แท้ๆของตัวเองเนี่ยยูโน่ก็ถึงกับตกตะลึงมากเลยนะครับผมเพราะว่าหน้าตาเนี่ยก็คล้ายยูโน่มากเนาะแล้วก็ดูแบบสง่างามนะครับเพราะว่าเป็นถึงองค์ราชินีนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังอพยพหรือว่าหลบภัยอยู่นั่นเองนะครับในตอนนี้แม่ยูโน่ที่ได้เจอยูโน่เนี่ยก็ถึงกับปลื้มปิติจนร้องไห้เลยนะครับแล้วก็ได้บอกกับยูโน่นะครับว่ายูโน่ดีจริงๆที่ลูกเนี่ยปลอดภัยแล้วยังสง่างามขนาดนี้ด้วยจากนั้นนะครับแม่ยูโน่เนี่ยก็ได้มากอดยูโน่เนาะก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมและในตอนนี้คนที่ติดตามแม่ยูโน่นะครับก็ได้บอกกับยูโน่นะครับให้ยูโน่เนี่ยมาเป็นเจ้าชายของอาณาจักรสเปซนะครับช่วยกลับมาดูแลอาณาจักรสเปซเถอะเพราะว่าตอนนี้อาณาจักรสเปซเนี่ยก็ต้องการพลังของยูโน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยูโน่เนี่ยมันก็แข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับผมซึ่งเบลที่อยู่กับยูโน่เนี่ยก็กระดิกระดานะครับว่าโอ้ยูโน่เป็นพระราชาเลยนะเป็นพระราชาเลยสง่างามสุดๆอะไรแบบนี้นะครับผมและแม่ยูโน่เนี่ยก็ได้บอกกับยูโน่ต่อไปนะครับว่ายูโน่มีเรื่องที่เราเนี่ยต้องพูดคุยกันเยอะแยะเลยนะอาจจะทำให้ลูกเนี่ยรับไม่ทันก็ได้ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาคุยกันอะไรแบบนี้แต่ทว่ายูโน่ในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้ทำการบอกกับเหล่าผู้ติดตามขององค์ราชินีนะครับแล้วก็แม่ของตัวเองไปนะครับว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกนะครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตัวเขาเนี่ยมีคำสาบานนะครับที่ต้องรักษาไว้ให้ได้นะครับเป็นคำสาบานที่มาจากครอบครัวของเขานะครับหรือว่าเพื่อนสนิทของเขาที่สุดนะครับนั่นก็คือคำสาบานจากแอสตาเนาะว่าเขาสองคนนี้จะแข่งขันกันนะครับว่าใครเนี่ยจะได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก่อนกันนะครับผมยูโน่เนี่ยก็ได้บอกกับคนในอาณาจักรสเปซไปนะครับว่าตอนนี้เขาเนี่ยยังเป็นพระราชาหรือว่าเจ้าชายของอาณาจักรสเปซไม่ได้หรอกเพราะว่าความฝันเขาเนี่ยแล้วก็คำสัญญาของเขาที่มีกับครอบครัวจริงๆของเขาแล้วก็เพื่อนสนิทของเขาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองนะครับผมและในตอนนี้ ก็ได้ตัดภาพมาที่ตัวแอสตานะครับซึ่งตอนนี้แอสตาเนี่ยก็ได้นั่งอยู่บนซากปรักหักพังกับรีเบอร์นะครับก็ได้นั่งชมบรรยากาศอะไรกันนะครับผมซึ่งแอสตาเนี่ยก็ได้ขอบคุณรีเบอร์นะครับที่รีเบอร์เนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้เจอแม่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเจอแม่จากในความทรงจำก็เถอะนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่ามันก็ทำให้แอสตาเนี่ยได้รับรู้นะครับว่ามีคนที่รักแอสตาจริงๆอยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือแม่ของแอสตานั่นเองนะครับผมส่วนรีเบอร์เนี่ยก็ได้บอกกับแอสตากลับไปนะครับว่าเจ้าบ้าฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนพูดขอบคุณเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีนายเนี่ยฉันก็ไม่สามารถแก้แค้นให้ลิชิต้าได้หรอกขอบคุณนะแอสตาคราวนี้เนี่ยก็ถึงตาฉันบ้างแล้วนะที่จะทำให้นายเนี่ยสมหวังแอสตาเนี่ยก็มองไปที่รีเบอร์นะครับแล้วก็ยิ้มเนาะเหมือนกับยูโน่ในตอนนี้ที่มองไปที่แม่ของตัวเองนะครับแล้วก็ยิ้มนะครับและทั้งแอสตาแล้วก็ยูโน่เนี่ยก็ได้พูดพร้อมกันนะครับว่าฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เลยนะครับผมและในตอนนี้ก็ได้ตัดภาพมาที่จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนะครับซึ่งในตอนนี้จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยก็อยู่ที่อาณาจักรโคเวอร์เนาะก็ได้รับรู้ข่าวสารในอาณาจักรสเปซมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้คุยกับมัสนะครับที่เป็นผู้ติดตามเนาะแล้วก็รู้ข้อมูลหมดแล้วนะครับซึ่งเมื่อจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยรู้ข้อมูลแล้วนะครับจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยก็มีเสนาที่เคร่งเครียดพอตัวเลยนะแล้วก็คิดในใจนะครับว่าการต่อสู้ที่อาณาจักรสเปซเนี่ยมันจบลงด้วยดีก็เถอะนะครับผมแต่ว่ามันก็มีบางอย่างเนี่ยที่แปลกประหลาดไปอยู่นะครับจูเลียสรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ประตูปรภพหรือว่าการต่อสู้ที่อาณาจักรสเปซเนี่ยมันเริ่มขึ้นนะครับตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับรู้สึกแบบใจเต้นแบบบอกไม่ถูกนะครับผมแบบมันรู้สึกแปลกๆกับตัวเองอะไรแบบนี้นะครับและในตอนนั้นเองเนี่ยคีระที่เป็นผู้ดูแลกฎในอาณาจักรโคเวอร์นะครับตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้มาหาจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนะครับเพื่อจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของปีศาจนะครับที่คีระเนี่ยได้ทำการไปตรวจสอบตัวตนจริงๆของปีศาจมานะครับจากตระกูลที่เคยมีปีศาจสิงสู่ในประเทศโคเวอร์นะครับจากข้อมูลที่คีระได้มาเนี่ยเป็นบันทึกเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับคีระเนี่ยก็ได้บอกกับจักรพรรดิเวทมนต์นะครับว่าปีศาจระดับสูงสุดที่รวมตัวกับต้นไม้คีฟอสเนี่ยครับมันจะมีปีศาจที่ชื่อว่าเมกิคูล่าอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีศาจที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ปกครองโลกปรภพเนี่ยครับจะมีอยู่เพียงแค่สามตนนะครับนั่นก็คือลูซิเฟโลนะครับเวทมนต์แรงโน้มถ่วงนะครับฉายาเนี่ยคือซาตานนะครับผมตัวต่อมานะครับก็คือเบลเซบับนะครับเป็นเวทมนต์มิตินะครับแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่สามนะครับก็คือแอทเทอรอสนะครับเวทมนต์กาลเวลานะครับแต่ว่าเมกิคูล่าที่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นสามผู้ดูแลโลกปรภพเนี่ยครับนั่นนะครับก็เป็นเพราะว่าเมจิคิวล่าเนี่ยครับเป็นผู้สืบทอดของแอทเทอรอสนะครับที่หายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแอทเทอรอสเนี่ยหายไปไหนคีระเนี่ยก็ได้มาปรึกษากับจักรพรรดิเวทมนต์นะครับว่ามันมีปีศาจกาลเวลาที่หายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ว่าในใจของตัวคีระเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบหวั่นๆนะครับเขาเนี่ยก็ขอให้ไม่ใช่จูเลียสที่เถอะเพราะว่าในโลกแบล็คโคลเวอร์เนี่ยไม่มีใครเลยนะครับที่ใช้เวทมนต์มิติตั้งแต่เขาเนี่ยรู้จักมานะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศโคเวอร์หรือว่าประเทศอื่นๆก็ตามเนี่ยคีระเนี่ยก็มีความรู้สึกแบบเออขอให้อย่าเป็นจักรพรรดิเวทมนต์เลยอะไรแบบนี้นะครับผมและในตอนนี้คีระเนี่ยก็ได้บอกกับจูเลียสนะครับแบบว่ากล้าๆกลัวๆเนาะบอกว่าแล้วก็นี่คงเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นแหละที่ฉันเนี่ยไปตรวจสอบมาผู้ที่มีเวทมนต์กาลเวลาในโลกนี้เนี่ยจนถึงปัจจุบันก็มีเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้นอะไรแบบนี้ก็พูดแบบกล้าๆกลัวๆนะครับเหมือนแบบกังวลนะกลัวว่าเออถ้าเกิดใช่จักรพรรดิเวทมนต์ขึ้นมาเนี่ยชิบหายแน่อะไรแบบนี้นะครับและในตอนนั้นเองนะครับจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยก็มีสีหน้าที่แบบเป็นกังวลมากนะครับเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะครับแล้วก็ได้บอกกับคีระไปนะครับว่างั้นเองเหรอใช่จริงๆด้วยฉันนี่เองคีระคุงรีบกำจัดฉันเร็วและในตอนนั้นนะครับคีระเนี่ยก็มีสีหน้าที่ตกตะลึงมากนะครับจนทำอะไรไม่ถูกนะฮะแต่ทว่าหลังจากที่จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยรู้ตัวแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยคือใครแล้วก็ได้บอกให้คีระเนี่ยรีบกำจัดเขานะครับในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งนะครับตัวจักรพรรดิเวทมนต์นะครับแล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับกลายเป็นร่างแบบผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ได้ทำการโจมตีไปใส่คีระนะครับจนคีระเนี่ยโดนโจมตีไปแบบไม่มีทางสู้เลยนะครับและในตอนนี้กิมัวของจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยครับเดิมทีเนี่ยที่มันจะเป็นกิมัวแบบไม่มีปกเป็นกิมัวแบบแปลกๆใช่ไหมครับในตอนนี้มันก็ได้กลายมาเป็นกิมัวของอาณาจักรสเปซนะครับเป็นกิมัวที่มีโพดำเนี่ยทับซ้อนกันนะครับและตอนนี้ตัวของจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยตัวตนเดิมเนี่ยก็ได้หายสาบสูญไปแล้วนะครับกลายเป็นตัวตนใหม่ขึ้นมานะครับและหลังจากที่ตัวตนใหม่ของจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยจัดการคีระไปได้แล้วนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยปีศาจอาดาเมเลสที่เป็นคนไปเอาหัวใจของลูซิเฟโรมานะครับตอนนี้เขาก็ได้โผล่มาที่หน้าต่างนะครับแล้วก็ได้พูดกับตัวตนใหม่ของจูเลียสนะครับว่าเป็นไงเป็นไปตามแผนที่นายเนี่ยพูดเลยนะลูเซียโซกาติสและจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยครับก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่ถึงเวลาเริ่มแผนแล้วใช่แล้วครับในตอนนี้ตัวตนใหม่ของจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่ว่าเป็นพี่ชายคนโตของตระกูลโซกาติสแห่งอาณาจักรสเปซนั่นเองนะครับผมก็เป็นพี่ชายคนใหญ่สุดแล้วเนาะที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยหน้าตานะครับมีการแบบขีดเขียนเพื่อปกปิดใบหน้าเอาไว้นะครับผมตอนนี้เปิดเผยมาเนี่ยก็คือจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสของเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นอันจบตอนไปนะครับสำหรับ แบล็คโคลเวอร์ ตอนนี้ก็เป็นการเปิดเผยตัว last boss ตัวจริงของเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมแต่ว่า แบล็คโคลเวอร์ เนี่ยจะงดไปอีกสามเดือนนะครับก็ต้องทนรออีกสามเดือนเลยนะกว่าเราเนี่ยจะรู้เรื่องราวต่อจากนี้นะครับว่า แบล็คโคลเวอร์ เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับบอกได้เลยว่าโคตรมันแล้วก็พีคสุดๆเลยนะเป็นการเปิดภาคจบที่น่าติดตามมากๆนะครับผมส่วนตัวจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเนี่ยถามว่าหายไปเลยหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยเป็นคนทรยศจริงหรือเปล่าอันนี้มันก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับเพราะว่าจากในตอนนี้อย่างที่เราเห็นเนาะว่าตัวจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยก็เหมือนแบบไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะครับว่าตัวเองเนี่ยคือคนทรยศคือคนที่มีปีศาจกาลเวลาอยู่กับตัวอะไรแบบนี้เขาเนี่ยยังบอกกับคีระเลยใช่ไหมว่าให้รีบกำจัดเขาซะอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ไม่ทันไงก็ต้องมารอกันหลังจากนี้นะครับว่าอาจารย์แกเนี่ยจะลงเอยเรื่องราวตรงนี้ยังไงนะครับผมก็ ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยมาคุยกันในเรื่องของจูเลียสนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ